ครับครับ
ครับ
อาจารย์ครับเอ่อพอมาถึงตรงนี้เนี่ยเราเราเริ่มเห็น เค้าลางและผู้ประกอบการที่ที่มีธุรกิจเกี่ยวข้องนะเริ่มรู้ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อคิด โดยสัญชาตญาณได้แล้วมันจะต้องมีองค์ความรู้มานะครับแล้วก็ไม่ใช่มีแค่สินค้าขั้นเทพอย่างเดียวทีนี้ก่อนเริ่มรายการต้นๆอาจารย์บอกว่าต้องสร้างบริการที่มีความแตกต่างเอาสมมุติอย่างนี้เลยนะครับอาจารย์ผมสมมุติโจทย์
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ <chuckles>
อาจารย์มีโอมากาเสะสองเจ้าซึ่งเป็นคู่แข่งกัน
ครับ
เกิดเขาต่างคนต่างก็ชวนอาจารย์มาช่วยสร้างความต่างในบริการนะงั้นผมถามอาจารย์ครับว่าอาจารย์จะสร้างความต่างของโอมากาเสะสองเจ้านี้ให้ต่างกันได้อย่างไรอย่างคร่าวๆก็ได้นะครับอาจารย์มันมันมีกระบวนการคิดยังไงครับ
ครับ ครับผม อย่างนี้ครับเอ่อความต่างของการบริการโอมากาเสะสองเจ้าเอาให้ติดกันเลยก็ได้ <laughs> สองร้านติดกันเลยนะครับเอ่อสองร้านนี้เนี่ย
โอ้ <laughs> เอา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 
<laughs> สิ่งสิ่งสิ่งที่ ให้ต่างนะครับเราเรียกว่า inside out ก็คือการหาตัวตนของเราครับว่าเรามีจุดเด่นเรื่องเรื่องอะไรเรามีจุดเด่นเรื่องอะไรนะครับ
อ๋อ อ๋อ
เอ่อ
อ่าอ่า
ผมผมผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นร้าน
อ่าอ่า
A นี้เนี่ยเอ่อเป็นโอมากาเสะที่ถ้าตัวตนของเขาถ้าเกิดผมเจอเจ้าของร้านแล้วเจอลูกน้องของเขาทีมของเขาแล้วเนี่ยเฮ้ยมันเป็นคนคือคือคือเข้าไปแล้วบรรยากาศในร้านเนี่ยมีความอบอุ่นมากเลย
อืม
นะครับ
อืม
มีความอบอุ่นมากเลยรู้สึกอะ รหัสที่ผมสังเกตได้คือความอบอุ่นนะครับเพราะนั้นเอ่อเราก็จะชวนคิดชวนคุยจนจนจนได้ ได้ เรียกว่า ดี เอ็น เอ ของเขาออกมาว่าเขาเป็นอะไรบ้างแล้วแล้วก็ทำเวิร์กช็อปร่วมกันสมมติได้ได้ออกมาเป็นเรื่องของความอบอุ่นเพราะฉะนั้นสิ่งที่สิ่งที่ส่งมอบนะครับสิ่งที่ส่งมอบการบริการของร้าน
อ๋อ อ๋อ
A นี่เนี่ยก็ก็มีเรื่องของความอบอุ่นอ่าเราจะไม่เราจะไม่เสิร์ฟผ้าเย็นเราจะเสิร์ฟผ้าอุ่น <laughs> อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ แต่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำพูดของพนักงานเนี่ยคำพูดของพนักงาน
อื
วิธีการดูแลนี้เนี่ยมันมันจะไม่รีบอ่ามันจะไม่รีบมันจะอบอุ่นอะไรเงี้ยครับอ่าเจอเด็กมาก็ลงไปคุกเข่าคุยกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับให้ให้มีความอบอุ่นรู้สึกว่าเอ้ยเข้ามาแล้วแบบเฮ้ยดูแล้วเออ
ม ครับ ตรงตาม ดี เอ็น เอ ของร้านนั้นถูกไหมฮะ
อ่าใช่ครับอ่าอีกร้านหนึ่งเนี่ยเฮ้ยเจ้าของร้านนี่เนี่ยโอ้โหมีไอ้พวกแท็บเล็ตแล้วก็ใช้ smart digital เล่นบิตคอยอะไรเยอะแยะไปหมดอ่าไอ้พวกพวกพวกร้านนี้เนี่ยก็จะเป็นโอมากาเสะอีกอีก look หนึ่งให้ให้เป็น modern นี่ครับเพราะนั้น
อ่า
ตรงเนี้ยครับเพราะนั้นมันก็จะถูกถอดรหัสออกมาเป็น modern ของของร้านทั้งทุกอย่างนะครับ
อ่าโอเค
คงคงความเป็นโอมากาเสะไว้แต่ว่า บุคลิกของพนักงานนี้เนี่ยจะไม่จะไม่จะไม่อบอุ่นอ่า
อ่า
ถ้าถ้าถ้าใน look ของร้าน
ครับ
B ก็จะไม่เนิบเนิบอ่าจะแบบคล่องแคล่วหน่อยอ่ะมีการเคาะเคอะเคอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับครับ มันสะท้อน branding เหมือนกันนะอาจารย์ถ้าจะพูดอย่างนี้แล้วมันสะท้อนความเป็นแบรนด์ของแต่ละเจ้าเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ อ่ามันเป็น เน็ต ถูกต้องครับมันเป็นเรื่องเดียวกันครับเรื่องแบรนด์ แบรนด์แบรนด์คือภาพลักษณ์ที่ทำให้คนจำเพราะนั้นการเอารหัสของแบรนด์มาถ่ายทอดเป็น service และ product เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำครับอย่างอย่าง
ครับ
อย่างในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแบรนด์แบงก์กรุงศรีคือ Simple นะครับรหัสเนี่ยครับ
ครับ
เราก็เป็นเป็นคนเข้าไป
อืม
set up ให้เกิดขึ้นในแต่ละสาขาทั่วประเทศในเรื่องของ
อืม
การส่งมอบบริการแบบ Simple เป็นต้นนะครับแล้วก็แบรนด์อื่นๆครับอย่าง King Power ก็มีมี
ครับ
look ของ King Power เหมือนกันครับ
โอเคครับ
ครับ
เอ่อถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมชวนท่านท่านผู้ฟังนะครับเอ่อเริ่มเริ่มถอดรหัสความคิดของทางอาจารย์บอลและประสบการณ์ของท่านนะครับเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างโอมากาเสะสองร้านนะครับก่อนเบื้องต้นเนี่ยเราพูดว่าเฮ้ยบริการต้องมีมาตรฐานนะต้องส่งมอบนะอ่ะอันนี้เราพอเข้าใจแล้วครับว่าจะต้องมีระบบการบริการพนักงานต้องถูก train จะต้องมีทักษะรู้จักลูกค้าแต่พอผมถามลึกลงไปอีกท่านอาจารย์บอลก็บอกว่าเฮ้ยมันต้องลงไปถึงถอดรหัส ดี เอ็น เอ ของกิจการนั้นๆด้วยเพื่อจะเริ่มสร้างความต่างอ่ะมันเริ่มลึกเข้าไปอีกระดับหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์บอลครับก็แปลว่าการบริการเนี่ยมันมีความเฉพาะตัวตาม
ครับ
character ของของปรัชญาธุรกิจนะหรืออาจจะคือตัวตนของเจ้าของแบรนด์หรือเจ้าของสินค้าเลยอันนั้นน่าจะเป็น root หรือรากเหง้าตัวหลักเลยหรือเปล่าครับในวิธีทำงานของอาจารย์
ถูกต้องครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะสร้างให้เกิดความแตกต่างครับเราจะยึดแนวทางแบบนี้นะครับเพื่อเพื่อให้มันไม่ซ้ำที่อื่นและมีความเป็นเอกลักษณ์มีความเป็นตัวตนของตนเองนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาจะเริ่มตรงนี้เขาต้องกลับมาวิเคราะห์ตัวเขาเองก่อนใช่ไหมครับว่าเขามีรหัส ดี เอ็น เอ แบบไหนยังไง
ก็เอ่อ ใช่ครับถ้าถ้าเกิดเขาทำได้นะครับถ้าเกิดเขาทำได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอ่อพอพอมองตัวเองจะมองไม่ค่อยออกครับ
เออจริงจริงเอออันนี้เป็นประเด็นประเด็นที่ดีมากคือพอบอกว่าให้มาบอก
ใช่ฮะ <laughs> ครับผม
ดี เอ็น เอ ตัวเองเนี่ยบางทีก็ก็มองผิดมองถูกแล้วเข้าข้างตัวเองเป็นหลัก
ใช่ฮะ มองไม่ออกใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ฮะจะมองไม่ออกครับต้อง
เอออันนี้จริงๆ
ต้องมองในมุมลูกค้าครับต้องมองในมุมลูกค้าย้อนกลับเข้าไปครับเพราะนั้นพอมองตัวเองจะ จะจะจะหาบทสรุปไม่เจอครับหรือว่าอาจจะหลงทางก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ